สวัสดีค่ะ โปรสองสุดท้าย โปรหลังสงกรานต์ยังใครที่หารถไว้ใช้ หาเข้ามาเลยที่ Kitsadagoodcar นะคะ สวัสดีลูกค้า ด้วยนะคะ ผ่านทาง Facebook เนาะวันนี้ก็อากาศ
ดี
ดี
ดีไม่ตาย
ดีที่ไม่ตายนะคะ <laughs> ร้อนเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือมีโปรสองวันสุดท้ายนะคะสำหรับ ที่ Kitsadagoodcar นะคะ โปรโมชั่นอะไรบ้าง ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะคะ ตลอดสัญญานะคะผ่อนช่วยผ่อนสูงสุด หก เดือนนะคะ พร้อมฟรีบำรุงรักษาอีก สาม ปีนะคะ ลูกค้าใครอยากได้โปรนี้นะคะ รีบจองเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ทักทายลูกค้าใน Facebook ก่อนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คิดถึงกันหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
มา
สงกรานต์นี้นะคะ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะคะ อ่ะ ลูกค้าบางท่านบอกว่ายังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลย แต่ว่าส่วนมากเขาก็เปิดงานกันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด แล้วเนาะ ส่วนบางท่านก็อาจจะหยุดชดเชย เปิดวันที่ สิบแปด สิบเก้า อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะคะ
เดี๋ยวจะติดลมไปเดินหน้า
อ่ะ
มา
สวัสดีลูกค้าสองท่านนะคะใน Facebook นะคะทักทายกันได้เลยนะคะ
อ่า
ลูกค้าวันนี้นะ พบกับเซลตักนะคะ พามาดูรถอะไรนะคะ ขายรถอะไร ขายหมดเลย แต่วันนี้มาพามาดูหนึ่งคันนะคะ เป็นรถบ้านรถครอบครัวนะคะ เผื่อว่าลูกค้าหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ
อืม
เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ เปิดเลยตรงนี้เลยนะคะ Mitsubishi นะคะ Pajero Sport
อืม
สีขาวคันนี้นะคะ เป็นตัวโฉมปี โฉมปีอะไร ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัว จี ที นะคะ ลูกค้า เครื่อง สองจุดสี่ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ ให้ดูโฉมหน้าปี สองพันสิบหก นะคะ กระจังหน้า Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ใครที่หาคันนี้อยู่นะคะ จะพามาดูว่าทำไมถึงต้องเลือก Pajero Sport นะคะ หนึ่งเลย เป็นรถครอบครัวได้
อ่า
คันนี้เป็นรถในตระกูลรถ เขาเรียกอะไร พี พี วี ป่ะ พี พี วี นะคะ สามารถขึ้นเขาลงห้วยได้
อืม
นะ ไปเที่ยวได้ เป็นรถครอบครัวได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้า มาเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นสีขาวประกายมุกนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก จากศูนย์เลยนะคะ จากศูนย์มิตซูเลยนะคะ บอกได้เลยยางใหม่พร้อมใช้งานนะคะ กระจกเขาจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง
อาการเป็นไง
มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ และด้านข้างของเขาจะประกอบด้วยโครเมียมหมดเลยนะคะ ว่าจะเป็นมือจับแล้วก็
อืม
กันคิ้วอ่ะคิ้ว
อืม
<laughs> คิ้วนะคะอ่ะคันนี้ยกสูงมานะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นให้ด้วยนะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากนะมาดู รอบๆคันและด้านหลังกันเลยนะคะ อ่า นี่ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบด้านในนะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ถ้าเบาะหลังไม่นั่งก็พับไปเลยนะพับไปเลยแล้วก็สามารถใส่ของได้นะคะ นี่ พับเบาะด้านหลังได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่สัมภาระใส่กระเป๋าได้เลยนะคะ คันนี้เหมาะมากเลยไปเที่ยวก็ได้นะ ไปตั้งแคมป์นะคะ เปิดฝาท้ายนะคะ นั่งท้ายรถได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถครอบครัวได้ด้วยนะคะ ใครมีญาติเยอะๆนะคะ ญาติเยอะๆ คนเยอะในครอบครัวนะคะ คนสูงอายุนะคะ คันนี้คือเหมาะมากเลยนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่ง และคุ้มค่ามากๆนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะคะ ประหยัดอยู่นะ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ ลูกค้ารุ่นย่อยของเขาเป็นตัว เอ่อ จี ที นะคะ คันนี้ขับสองเนาะ ไม่ต้องแบกชุดสี่ให้มันเปลืองน้ำมันนะคะ เป็นตัวขับสอง อ่า ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ รถไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ดูจากน็อตได้เลย ไม่เคยแกะเลยนะคะ
เพราะอะไรไม่เคยชนพลิกน้ำจมความว่ายน้ำเป็นว่างั้น
ไม่ใช่นะคะ การันตีให้เลย เพราะว่าของเราเป็นรถในสมาคมรถมือสองของประเทศไทยนะคะ Kitsadagoodcar ก่อนที่เราจะรับรถเข้ามาเราก็ต้องมีการเช็คก่อนนะคะ
อ่า อื
เช็คประวัติก่อน
ม
เช็คศูนย์ก่อนว่ารถคันนี้ประวัติเป็นยังไงนะคะ ประวัติดีไหมนะคะ ถ้ามีชนพลิกคว่ำมาเราก็ไม่รับอยู่แล้วนะคะ การันตีลงสัญญาให้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อ่ะด้านหลังเขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ รถสวยมากเลยคันนี้ มา มาดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เอาจริงๆ ผู้หญิงก็ก็ใช้ได้นะ ผู้ชาย ใช้ได้ ผู้หญิงก็ขับได้สบายๆเลยคันนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไมล์เก้าหมื่นโล ออปชั่นด้านในก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าป่ะคะ
ใช่
อ่ะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ ตัวรถสีขาวภายในสีดำ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี paddle shift เรียบร้อย ไมล์เก้าหมื่นสี่พันโล โอ้โห ใช้งานมาน้อยมากเลยนะ เพราะคันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะคะ ที่สำคัญลูกค้าซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมารถบ้านแท้ๆมานะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เปิดราคาตามหน้าเว็บเลย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่ะ คุ้มค่ายังไงนะคะ ดูออปชันภายใน เรื่องราคาไม่ต้องพูดถึง ถ้าอยากได้จัดเลยนะคะ ของดีไม่มีคำว่าแพงนะคะ ลูกค้า คันนี้ปี สองพันสิบหก ภายในออปชันเต็มให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์ออโต้
อืม
นะคะแล้วก็แอร์ออโต้นะคะ จอ Android เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction นะคะ เบาะหนัง เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ทุกอย่างออปชันใช้งานได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญมีจอ ดี วี ดี ด้านตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ ให้ดูห้องโดยสารด้านหลังหน่อยว่าถ้าเราใช้งานในครอบครัวเนี่ย ถ้าเราเป็นเป็นผู้โดยสารเนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่าคันนี้ มันก็โอเคแหละ อ่ะ นี่ แอร์ก็เย็นเย็นนะ นะ แอร์สามตอนเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ออปชันด้านในเขาก็จะมีโหมด อ่ะ โหมดปรับแอร์อะไรอย่างนี้ ใช้งานได้ปกติมีจอ ดี วี ดี นะคะ เผื่อว่าเรามีลูกเล็กเนาะ ให้ลูกนั่งตรงนี้แล้วก็ดูทีวีได้เลยนะคะ บอกได้เลยคันนี้นะ ลูกค้าได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะคะ แปดสิบสี่ งวด จัดได้เต็มฟรีดาวน์เครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญา ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลูกค้า โอนจองมาปุ๊บ จองจัดจบนะคะ รับรถได้ภายใน สามสิบ นาทีนะคะ กรณีนี้ถ้าลูกค้า รายได้อาชีพชัดเจนนะคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ มีเครดิตมาลูกค้ารอรับรถภายใน สามสิบ นาทีได้เลยนะคะอ่ะให้ดูในส่วนของเบาะหลังนะคะ ถ้าเรานั่งตรงกลางเนาะ ถือว่ากว้างนะ คันนี้ กว้างมากเลย พับเบาะได้นะคะ พับเบาะได้เอ่อ สองที่ด้านหลังแล้วก็วางของได้นะคะ เวลาเราไปเที่ยวหรือว่าเราไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรอย่างนี้เนาะก็ใส่ด้านหลังได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว อ่ะใช้งานในครอบครัวใช้เอ่อเอาไว้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ บอกได้เลยคันนี้ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะอ่ะฝากลูกค้าด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นเรายังมีอยู่นะคะ จริงๆจะหมดวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรต่อโปรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเลย ถ้าสนใจก็โทรมาได้ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะอ่ะ ออปชันประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันสิบหก รุ่น จี ที นะคะ ตัวท็อป โอ้ย สูงเกิน อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ รถสวยไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าไมล์เก้าหมื่นโล ภายนอกก็อันนี้เรายังไม่ได้คลีนหรือว่าเก็บงานใดๆ คันนี้คือลูกค้าไม่ต้องเก็บงานเลย เพราะว่ารถสวยอยู่แล้วไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ปี สิบหก แต่สภาพนางฟ้าขนาดนี้ก็ โอเคนะ ถ้าสนใจจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลย ซื้อสดก็ไม่ต้องจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และที่สำคัญนะคะของเราไม่ได้มีแค่นี้นะ ไม่ได้มีแค่รถครอบครัวนะคะ ลูกค้าลูกค้าอยากได้เป็นรถเก๋งรถกระบะหรือว่าเอาไว้ใช้ขนของนะคะ เราก็มีเหมือนกันนะคะรถตู้ก็มีเหมือนกันขายดีมากนะคะสำหรับรถตู้ตอนนี้เนาะถ้าสนใจก็เข้ามาได้เลยกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ เขตบางแคกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้ามาไม่ถูกก็โทรมาแล้วกันนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ อ่ะ พูดถึงเรื่องเครดิต ดีกว่า อาอาชีพอะไรถึงจะออกรถได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้า พนักงานบริษัทนะคะ ค้าขายนะคะ ค้าขายออนไลน์นะคะ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ก็ออกได้ ขอแค่รายได้อาชีพชัดเจนนะคะ มีเอกสารอ้างอิงนะคะ เอกสารใช้อะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยสำเนาบัตรประชาชนนะคะสองสำเนาทะเบียนบ้านสาม statement ย้อนหลังหกเดือนสี่เอกสารประกอบอาชีพนะคะลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะ ถ้ามีเอกสารประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ เพื่อให้ไฟแนนซ์เขาตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้ามาออกรถได้ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะคะ เรื่องเครดิตนะคะ ใครที่ติดเครดิตเสียมาบูโรแบ็คลิสนะคะ ล่าช้าค้างค่างวดนะคะ เข้ามาที่เราได้เลยนะคะ พร้อมดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะติดตรงไหนมานะคะ เข้ามาคุยรายละเอียดและเงื่อนไขกันก่อนนะคะ หรือว่าโทรหาตักได้เลยเบอร์พิมพ์ให้ด้านล่างนะคะ โทรมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากลูกค้าด้วยนะคะ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น จี ที ปี สองพันสิบหก ตัวท็อปสุด รถสวยๆ แบบนี้นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ มาในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถซื้อสดฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ฝากไว้ด้วยถ้าใครหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะอ่ะ ช่องทางการติดต่อของเรามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้แฟนเพจ Facebook นะคะ TikTok YouTube นะคะ Twitter ไอ จี ตอนนี้มีหมดเลยใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย แต่ว่าส่วนมากเราก็จะสิงอยู่ใน TikTok ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ มีเอ่อสาระนะคะ ลูกค้าเข้าไปดูได้เลยใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ แล้วก็หลักๆเลยจะเป็น แฟนเพจ Facebook นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจได้นะคะ กดติดดาวไว้เลยเพราะว่า ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นนะ เพราะว่าเรามีรถเข้าใหม่มามีโปรโมชั่นมา แล้วก็จะอัปเดตผ่านทางแฟนเพจ Facebook ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มี YouTube ถ้าใครอยากดูย้อนหลังนะคะ เราก็จะมีลงคลิปวิดีโอนะคะ รีวิวรถนะคะ เยอะเลยใน YouTube ใช้ชื่อเดียวกันโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์รถมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถบ้านรถครอบครัวและโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ยังมีอยู่ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญา ช่วยผ่อนสูงสุด หก เดือน และฟรีบำรุงรักษา สาม ปีนะคะ มีที่ไหนไม่มีหรอกซื้อรถแล้วช่วยลูกค้าดูบำรุงรักษา สาม ปีนะคะ ถ้าสนใจก็โทรหาตักได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ